เมืองหลวงหรือราชธานี คือเมืองหลักที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งของทำเนียบรัฐบาล สำหรับคำว่าเมืองหลวงนั้น ยังมีความหมายเป็นสองนัยยะกล่าวคือ หมายถึงเมืองใหญ่ หรือเมืองของหลวง คือเมืองของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เมืองหลวงในบางประเทศมีขนาดเล็กกว่าเมืองอื่น เช่น สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล สำหรับคำว่าเมืองหลวงนี้ อาจเป็นเมืองหลวงของรัฐ ในแบบประเทศที่ปกครองแบบสาธารณรัฐเป็นต้น หรือเมืองหลวงของเขตการปกครองระดับใดๆก็ได้ เช่น อำเภอเมือง เปรียบเสมือนเมืองหลวงของจังหวัด และวันนี้ Diary World จะพาทุกท่านไปพบกับ 10 อันดับเมืองหลวงที่อยู่สูงที่สุดในโลกว่ามีที่ไหนกันบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 ไนโรบี เป็นเมืองหลวงของประเทศเคนยา ตั้งอยู่ที่ความสูง 1,795 เมตรจากระดับน้ำทะเล และยังเป็นเมืองศูนย์กลางธุรกิจ การพาณิชย์ และอุตสาหกรรมในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก มีจำนวนประชากรราว 4 ล้านคน ตั้งแต่ปี ค.ศ. 1899 เป็นต้นมา ไนโรบีได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากการสร้างทางรถไฟเชื่อมระหว่างประเทศยูกันดาและเคนยา ทำให้ไนโรบีกลายเป็นเมืองศูนย์กลางการคมนาคม ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ปัจจุบันกรุงไนโรบีนับเป็นเมืองหนึ่งในทวีปแอฟริกาที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า และเป็นเมืองใหญ่ของทวีปแอฟริกา เช่นเดียวกับกรุงไคโร เลกอส และโจฮันเนสเบิร์ก อันดับที่ 9 เตหะราน เป็นเมืองหลวงของประเทศอิหร่าน ตั้งอยู่บนเนินด้านล่างของเทือกเขาอัลบอร์ซ มีความสูง 1,830 เมตรจากระดับน้ำทะเล และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแถบประเทศตะวันออกกลาง เตหะรานนอกจากจะเป็นเมืองหลวงแล้ว ยังเป็นเมืองศูนย์กลางอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศ เช่น อุตสาหกรรมน้ำมัน อุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ เตหะรานยังมีเมืองศูนย์กลางธุรกิจการบินพาณิชย์ในภูมิภาคตะวันออกกลางอีกด้วย อันดับที่ 8 เม็กซิโกซิตี้ เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเม็กซิโก ตั้งอยู่ในหุบเขาเม็กซิโก มีความสูง 2,240 เมตรจากระดับน้ำทะเล เม็กซิโกมีอากาศที่สูงกึ่งเขตร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยประจำปีของเม็กซิโกมีความแตกต่างกันถึง 12-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำที่สุดของเมืองอยู่ในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งอาจลดลงถึง -2 ถึง -5 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ในช่วงปลายเดือนฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ซึ่งอุณหภูมิอาจสูงถึง 32 องศาเซลเซียส อันดับที่ 7 ซานา เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐเยเมน หนึ่งในเมืองที่มีการอยู่อาศัยติดต่อกันยาวนานที่สุดในโลก ตั้งอยู่บนความสูง 2,250 เมตรจากระดับน้ำทะเล จึงเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก และตั้งอยู่ถัดจากเทือกเขาสาลาวัต ยูเนสโกได้ให้เมืองเก่าซานาเป็นแหล่งมรดกโลก ด้วยงานสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะอาคารสูงหลายชั้น ประดับประดาด้วยลวดลายเรขาคณิต ในเมืองเก่านี้ยังเป็นที่ตั้งของมัสยิดอันซาเล ซึ่งเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในซานา อันดับที่ 6 แอสมารา เป็นเมืองหลวงและเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของเอริเทรียในภาคกลางของประเทศ ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 2,325 เมตรจากระดับน้ำทะเล เมืองนี้ตั้งอยู่ปลายสุดของเนินเขาซึ่งเป็นทั้งขอบด้านตะวันตกเฉียงเหนือของที่ราบสูงเอริเทรียนและหุบเขาเกรตริฟในเอธิโอเปีย ในปี 2017 เมืองนี้ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกสำหรับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 12 หลังจากหมู่บ้านที่แยกจากกัน 4 หมู่บ้านได้รวมตัวกันเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หลังจากที่มีความขัดแย้งกันเป็นเวลานาน อันดับที่ 5 ทิมพู เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของภูฏาน มีระดับความสูงตั้งแต่ 2,246 เมตร ถึง 2,648 เมตรจากระดับน้ำทะเล ตั้งอยู่ทางภาคกลางด้านตะวันตกของภูฏาน และหุบเขาโดยรอบเป็นหนึ่งในเขตทิมพูของภูฏาน หรือเมืองหลวงเก่าของพูนาคา ถูกแทนที่ด้วยทิมพู ในปี 1955 และในปี 1961 ทิมพูได้รับการประกาศให้เป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรภูฏาน เมืองนี้ทอดตัวในแนวเหนือใต้บนฝั่งตะวันตกของหุบเขาที่เกิดจากแม่น้ำวังชู หรือทิมพูชู ในภูฏาน ทิมพูไม่มีสนามบินเป็นของตัวเอง แต่อาศัยสนามบินพินบาโลที่เชื่อมต่อกันด้วยถนนซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 54 กิโลเมตร อันดับที่ 4 แอดดิสอาบาบา เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเอธิโอเปีย ตั้งอยู่ระดับความสูง 2,355 เมตรจากระดับน้ำทะเล และยังทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของเขตพิเศษโอโรเมีย และยังถูกเรียกว่าเป็นเมืองหลวงทางการเมืองของแอฟริกา เพราะสำนักงานที่สำคัญของแอฟริกาส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองแห่งนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การท่องเที่ยวในพื้นที่เพิ่มขึ้นถึง 10% โดยมีผู้มาเยี่ยมเยียนชมมากขึ้นที่แอดดิสอาบาบา เมืองนี้อยู่ห่างจากรอยแยกแอฟริกาตะวันออกไปทางตะวันตกไม่กี่ไมล์ ซึ่งแบ่งเอธิโอเปียออกเป็นสองส่วนระหว่างแผ่นนูเบียนและแผ่นโซมาเลีย และเมืองนี้มีความปลอดภัยอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆ อันดับที่ 3 โบโกตา เป็นเมืองหลวงของโคลอมเบีย ในปี 1819 เมืองนี้ได้กลายเป็นเมืองหลวงของประเทศเอกราชกรันโคลอมเบีย และยังเป็นเมืองหลวงของดินแดนนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โบโกตาตั้งอยู่บนที่ราบสูงใจกลางประเทศโคลอมเบีย ที่ระดับความสูง 2,625 เมตร จากระดับน้ำทะเล เมืองและสภาพแวดล้อมเคยปกคลุมไปด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำครอบคลุมพื้นที่กว่า 500 ตารางกิโลเมตร ในปี 1960 ปัจจุบันเหลือเพียง 7.2 ตารางกิโลเมตร โบโกตาแบ่งออกเป็น 20 ท้องถิ่น มีพื้นที่กว่า 1,587 ตารางกิโลเมตร และมีอากาศค่อนข้างเย็นตลอดทั้งปี อันดับที่ 2 กีโต เป็นเมืองหลวงของประเทศเอกวาดอร์ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาใต้ ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศ ในแอ่งแม่น้ำกวายาบัมบา บนเนินเขาปีชินชา ภูเขาไฟที่ยังทรงพลังในเทือกเขาแอนดิส เมืองตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 2,850 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีพื้นที่ประมาณ 290 ตารางกิโลเมตร เนื่องจากระดับความสูงและที่ตั้งของเมืองนี้ทำให้ภูมิอากาศของเมืองมีลักษณะเย็นและค่อนข้างคงที่ตลอดทั้งปี เมืองนี้มีเพียง2ฤดูกาลเท่านั้น คือฤดูร้อนและฤดูหนาว และคนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวสเปนกับชาวอินเดีย อันดับที่ 1 ลาปาส เมืองหลวงของประเทศโบลิเวีย ตั้งอยู่ในหุบเขาแม่น้ำชูกิยาปู เบื้องล่างของที่ราบสูงที่ระดับความสูง 3,640 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีสภาพภูมิประเทศที่แปลกมาก รวมทั้งวัฒนธรรม ประเพณี และเมืองหลวงที่นี่ได้รับการขนานนามว่า ทิเบตแห่งอเมริกา ภูมิอากาศแบบเทือกเขาสูง แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ บริเวณที่ราบสูงและเทือกเขาแอนดีส อากาศหนาวเย็น หุบเขาตอนกลางและตอนล่างอากาศปานกลาง ไม่ร้อนไม่หนาว อุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนจะเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงของพื้นที่ และที่ตั้งทุกๆความสูง 180 เมตร อุณหภูมิจะลดลง 1 องศาเซลเซียส หรือทุกๆ 1,000 เมตร อุณหภูมิจะลดลงถึง 6.4 องศาเซลเซียส หากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม